ร้านไหน เข้าแอปถุงเงิน แล้วมีคำตอบแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะ มีปัญหาการเข้าแอปถุงเงิน แล้วเข้าไม่ได้ แล้วก็มีคำตอบขึ้นแบบนี้นะคะ ร้านค้าที่เคยร่วมไม่ว่าเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4นะคะ ที่เราเคยร่วมรับคนละครึ่งเราชนะหรือม33แต่พอนี้มาถึงคนละครึ่งเฟส5แล้วเราเข้าไปในแอปถุงเงินเพื่อทำการอัปเดต เพื่อรอวันรับรายได้จากแอปเป๋าตังในวันที่ 1 กันยาใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เกิดการที่ว่าอัปเดตไม่ได้และมีคำตอบแบบนี้ วิธีการแก้ไขก็คือ เราจะไปธนาคารก็ได้ แต่มันเสียเวลาเราใช่ไหมคะ มีอีกวิธีหนึ่งที่เราได้แก้ไขได้ก็คือ ให้ทุกคนนะคะ โทรไปที่เบอร์สายด่วนของแอปธนาคารกรุงไทยนะคะ 02-111-1122 นะคะ เป็น call center ช่วยเหลือร้านค้าที่เข้าร่วมถุงเงินนะคะ เขาจะทำการแก้ไขให้เรานะคะ เมื่อเราโทรไปปุ๊บนะคะ ทาง call center เขาจะสอบถามเราว่า ต้องการแก้ไขเรื่องใดนะคะ ให้เราแจ้งไปที่ว่าปัญหาของคนละครึ่งนะคะ และทาง call center เขาจะถามเราว่า ขอทราบหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนกับเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนในวันนั้นนะคะ กับชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมกับแอปถุงเงินนะคะ เราก็แจ้งไปว่า ให้ทาง call center เนี่ยเขาทำการล็อกเอาท์ออกจากแอปถุงเงินของเราก่อนนะคะ เพราะว่า 1 แอปสามารถล็อกอินได้ 5 เครื่อง แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หายหรือเคยลบแอปไปแล้ว แต่ระบบยังจำไว้ว่าล็อกอินไว้ 5 เครื่อง เพราะฉะนั้น เราต้องแก้ไขโดยการที่ล็อกเอาท์ออกไปก่อน และทำการล็อกอินเข้ามาใหม่นะคะ แล้วทางระบบก็จะทำให้เรานะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาอัปเดตแอปถุงเงินได้เหมือนเดิมค่ะ
และตอนนี้ทางแอปถุงเงินก็ได้เปลี่ยนกฎใหม่จากการที่เราได้ล็อกอินไว้ได้ 5 เครื่อง ก็เปลี่ยนเป็นล็อกอินได้ 3 เครื่องนะคะ พอเราทำตามทุกขั้นตอนแล้ว เราก็สามารถเข้าไปที่หน้าแอปถุงเงิน แล้วก็เพื่อทำการอัปเดตได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ที่มีประโยชน์แบบนี้ เพื่อนๆสามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ